สวัสดีครับ ผมนาย Chalermchat Chuaybamrung รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งศูนย์แปด นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสร้างชิ้นงานที่มีชื่อว่ากริปมือจับนะครับ เปิด SolidWorks ขึ้นมานะครับ <coughs> จากนั้นนะครับ เลือก Sketch นะครับ โดยนะครับ ผมจะเลือก Sketch ใน Right Plane นะครับ โดยผมจะคลิกให้ โชว์ Right Plane นะครับ ตลอดเวลานะครับ จากนั้นผมจะเปลี่ยนมุมมองเป็น Isometric นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะสร้าง Plane นะครับ ไปที่ Features เลือก เดี๋ยวก่อนนะครับ ออกจาก Sketch ก่อนนะครับ แล้วก็ Reference Geometry เลือก Plane นะครับ โดยมี First Reference นะครับ เป็น Plane <coughs> เป็น Right Plane นะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะกำหนดนะครับ ระยะห่างนะครับ ระหว่าง Right Plane นะครับ ถึง Plane ที่เราจะสร้างใหม่นะครับ เป็นระยะ สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ โอเคครับ จำนวน plane ที่เราจะสร้างคือ หนึ่ง plane นะครับ จากนั้นนะครับ กดโอเคครับ แล้วก็ผมจะสร้าง plane ต่อนะครับ โดยมี first reference นะครับ เป็น right plane เหมือนเดิมนะครับ แต่ระยะห่างระหว่าง plane ที่เราจะสร้างใหม่นะครับ กับ right plane นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น หกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ จำนวน plane ก็ หนึ่ง plane เหมือนเดิมนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็สร้าง plane อีกนะครับ เป็น plane ที่สามนะครับ First reference เป็น right plane เหมือนเดิมครับ ระยะห่างนะครับ เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตรครับ จำนวน plane ที่สร้าง หนึ่ง plane กดโอเค ได้ plane ที่สามแล้วนะครับ ต่อไปสร้าง plane ที่สี่ครับ First reference เป็น right plane เหมือนเดิม แล้วก็ ระยะห่างระหว่าง plane right plane plane ที่สร้างใหม่กับ right plane นะครับ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะครับ จำนวน plane ที่สร้าง หนึ่ง plane กดโอเคครับ ตอนนี้เรามี right plane หนึ่ง plane แล้วก็ plane ที่เราสร้างมาใหม่นะครับ สี่ plane นะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะทำการใช้เครื่องมือนะครับ Circle Tool นะครับ สเก็ตลงบน plane ที่หนึ่ง อ่า บน right plane บน plane ที่หนึ่ง แล้วก็ plane ที่สาม แล้วก็ plane ที่สี่นะครับ โดยจะสร้างวงกลมที่มีรัศมี สิบสี่ มิลลิเมตร ก็คือ diameter ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนั่นเอง ไปที่เลือก right plane นะครับ กดสเก็ตนะครับ จากนั้นนะครับ เลือก Circle นะครับ ใช้เครื่องมือ Circle สร้างวงกลม โดยมี diameter เป็น ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ทำเช่นเดียวกันกับ plane ที่หนึ่งนะครับ ออกจากสเก็ตนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำเช่นเดียวกันกับ plane ที่หนึ่งนะครับ เปลี่ยนมุมมองเป็น isometric ทำเช่นเดียวกันกับ plane ที่หนึ่ง สร้างวงกลมนะครับ มีมี diameter เป็น ยี่สิบแปด มิลลิเมตร เหมือนเดิม กดโอเคครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับกับ plane ที่สามครับ ออกจากสเก็ตก่อนนะครับ แล้วก็เลือกสเก็ตที่ plane ที่สามนะครับ สร้างวงกลม มี diameter เป็น ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ กดโอเคครับ แล้วก็สร้างวงกลมเหมือนเดิมที่ plane ที่สี่เหมือนกันครับ ออกจากสเก็ตเลือก plane สี่ จากนั้นสร้างวงกลมนะครับ กำหนดให้มี diameter เป็น ยี่สิบแปด มิลลิเมตรครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้สร้างวงกลมที่ right plane plane หนึ่ง plane สาม แล้วก็ plane สี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ <coughs> ผมจะทำการสเก็ตบน plane ที่สองนะครับ โดยนะครับ ผมจะใช้เครื่องมือ Polygon นะครับ ออกจากโหมดสเก็ตนะครับ คลิกที่ plane ที่สองนะครับ เลือก Sketch Mode นะครับ ผมมาใช้เครื่องมือตรงนี้ครับ Polygon นะครับ โดยนะครับจำนวนของรูปเหลี่ยมนะครับ ผมจะสร้างเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้คือจำนวนเหลี่ยมที่เราจะสร้างนะครับจำนวนรูปเหลี่ยมที่เราจะสร้างนะครับ ผมจะสร้างเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ให้เราเลือก Inscribe Circle นะครับ <coughs> หมายความว่าให้วงกลมที่เราสร้างนั้นนะครับ อยู่ข้างในรูปเหลี่ยมนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับคือ diameter ของวงกลมนั่นเองนะครับ ผมก็ลากขึ้นมานะครับ โดยนะครับ ผมจะกำหนดว่า diameter ของวงกลมที่อยู่ในรูปแปดเหลี่ยมนี้นะครับ จะมี diameter เป็น สามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะกำหนดมุมนะครับ ตรงนี้ให้เป็นศูนย์องศานะครับ โอเคครับ จะเห็นว่า <coughs> วงกลมจะถูกอยู่ในรูปแปดเหลี่ยมที่เราได้สร้างขึ้นมาเนื่องจากเราเลือก inscribe circle นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราใส่รายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเคครับ ใช้ Smart Dimension นะครับ กำหนดขนาดครับ สามสิบห้ามิลลิเมตรครับ วงกลมที่อยู่ข้างในแปดเหลี่ยมนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไป ผมจะทำการ ใช้นะครับ <coughs> คำสั่ง คำสั่ง loft นะครับ โดยนะครับ ออกจากโหมดสเก็ตนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Loft Boss Base ตรงนี้นะครับ ไปที่ Feature เลือก Loft Boss Base นะครับ โดยนะครับ ช่องของโปรไฟล์นะครับ เราจะต้องเรียงลำดับของโปรไฟล์ที่เราต้องเลือกนะครับ โดยนะครับ ผมจะเปลี่ยนมุมมองนะครับ ให้เป็น front นะครับ โอเค เพื่อง่ายต่อการเลือกนะครับ โดยโปรไฟล์แรกนะครับ ที่ผมจะเลือกก็คือโปรไฟล์ของ Right Plane ตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกที่จุด บนสุดนะครับ ของโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ ผมเลือกจุดบนสุดของโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ของ Plane หนึ่ง นะครับ ของ Plane สอง เลือกจุดบนสุดของ Plane สอง เลือกจุดบนสุดของ Plane สาม นะครับ แล้วก็เลือกจุดบนสุดของ Plane สี่ นะครับ จะเห็นว่าเกิดภาพ preview ของการ loft ขึ้นมานะครับ โอเคครับ <coughs> เมื่อเราเกิดเมื่อเราใส่รายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเคครับ จะเห็นว่าชิ้นงานของเรานะครับ ได้ถูก loft ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่นะครับ เราต้องตั้งค่าเพิ่มนะครับ โดยนะครับ คลิกขวาที่ loft หนึ่ง ตรงนี้นะครับ กด edit features นะครับ เราจะต้องตั้งค่าเพิ่มก็คือ ตรงที่ start end constraints ตรงนี้นะครับ โดยผมจะตั้งค่า ที่พื้นผิวเริ่มต้นนะครับ ของการ loft นะครับ โดยผมจะเลือกเป็น normal to profile นะครับ คือผมจะตั้งค่ามุมของพื้นผิวเริ่มต้นของการ loft นั่นเองนะครับ ผมจะตั้งค่าตรงนี้เป็น สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น tangent tangent length นะครับ เป็นหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราใส่รายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ end con end constraint ตรงนี้นะครับ ผมเลือกเป็น default นะครับ จะเห็นว่ารูป preview นะครับ ของพื้นผิวเริ่มต้นของการ loft จะจะกลายเป็นส่วนโค้งเรียบร้อยแล้วนะครับ จากตอนแรกที่เป็นพื้นผิวหน้าตัดธรรมดานะครับ จากนั้นให้เรากดโอเคครับ จะสังเกตว่าพื้นผิวเริ่มต้นของเรานั้น ได้ถูก ตั้งค่าเป็นมุมเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมุมที่เราตั้งค่าคือ สี่สิบห้า องศา จากนั้นนะครับ ผมจะใช้คำสั่งนะครับ fillet นะครับ fillet ที่พื้นผิวสุดท้ายนะครับ ที่ขอบของพื้นผิวสุดท้ายนั่นเองนะครับ โดยผมจะตั้งค่ารัศมีของการ fillet นั้น คือ ห้ามิลลิเมตรนะครับ จากนั้นเลือกตรงขอบสุดท้ายนะครับ ของการ loft นะครับ จะเห็นว่าเกิดภาพ preview นะครับ ที่พื้นผิวที่ถูก fillet นะครับ ขอบที่ถูก fillet นะครับ จากนั้นให้เรากดโอเคนะครับ พื้นผิวที่ปลายของการ loft นะครับ ก็ได้ถูก fillet เป็นที่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะทำการ cut extrude นะครับ โดยนะครับ ไปที่พื้นผิวเริ่มต้นนะครับ เพื่อที่จะตัดเริ่มต้นของการ loft นะครับ โปรไฟล์เริ่มต้นคลิกนะครับ แล้วก็เลือก Sketch นะครับ เปลี่ยนเป็น normal to ก็ได้ครับ โดยนะครับผมจะสร้างวงกลมนะครับ ขึ้นมาหนึ่งวง โดยมีรัศมี เอ้ย มี diameter นะครับ เป็น ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ diameter นี้จะเท่ากับ diameter ของแฮนด์จักรยานนั่นเองนะครับ ผมจะกำลังจะ cut extrude ให้เป็นเป็นรูสวมของแฮนด์จักรยานนะครับ ไปที่ feature ครับ กด cut extrude นะครับ เลือก end condition แบบ blind นะครับ จากนั้น จากนั้นนะครับ เลือกอความยาวของการ extrude นะครับ เป็น หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ ความยาวของการ cut extrude เป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมิลลิเมตร จะเห็นว่าเกิดภาพ preview ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดโอเคครับ เท่านี้นะครับ ชิ้นงานของเรานะครับ ก็ได้ถูก cut extrude เพื่อให้เป็นรูสวมสำหรับแฮนด์จักรยานเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้เราก็ได้ชิ้นงานกริบมือจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอจบการสร้างชิ้นงานกริบมือจับของรถจักรยานนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ